สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นมีเรื่องทุกข์ใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เนื่องจากความผิดพลาดในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ ทั้งไม้สุกทั้งไม้ตัวแตก วันนี้ก็จะพาไปดูต้นไม้ที่พังรับต้นปีนะคะ แต่ละต้นนี้ก็แบบโอ้โหยากที่จะกู่กลับเลยนะคะ เผื่อคลิปนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆทุกคนดูแลน้องๆดีๆเนาะ เรื่องของเรื่องก็คือโรงเนี้ยมันมีปัญหาก็คือแดดไม่ถึง เพราะว่าต้นไม้ของข้างบ้านอะแบบสูงขึ้นจนบังแดดมิดเลยนะคะ ตรงนั้นก็คือแดดไม่มีเลย แล้วทีเนี้ยโรงเรือนเฟิร์นก็เต็มไม่มีที่วาง แล้วก็เลยต้องให้น้องอยู่ที่โรงนั้นก่อนนะคะ แล้วทีนี้เฟิร์นก็เลยบอกแฟนว่าเออให้เอาสแลนออกแล้วกัน เผื่อว่าเขาจะได้แดดมากขึ้นนะคะ ทุกคนโรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วแบบมันมีต้นกล้วยขึ้นมาเต็มเลย คือแต่ก่อนมันไม่มีต้นกล้วยอะไรแบบนี้นะ มันจะแบบต้นเล็กๆ ก็คือต้นเล็กๆ มันยังไม่มีใบกิ่งก้านมาบังไงคะ เนี่ยเฟิร์นตัดออกหมดเลยนะ อันนี้มันเป็นของสวนเราเนี่ยแหละ เนี่ยนะคะเฟิร์นก็เลาะสแลนออกหมดเลย แล้วก็มาใส่อันนี้แทน เนี่ยนะทุกคน แล้วเฟิร์นก็มาใส่อันนี้แทนนะคะ เป็นแบบกั้นเข้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงที่ไม่มีเลยอ่ะมันไหม้ แมมพีคอกต้นนี้ก็คือแบบด้วยความที่เขาเขียวเยอะไงคะ แล้วตรงเนี้ยที่แดดมันตกแดดมันแรงมากพอดีก็เลยเผาแบบไหม้ไปเลยทุกคน อย่างนี้ก็คือว่าอืมไม่แน่ใจว่าจะกลับมาได้ไหม น่าจะไม่ได้แล้วนะคะ แต่ก็คืออาจจะไม่ตายแค่แบบว่าเหลืองๆไปนะคะ อันนี้ก็คือเก่งจีนที่อยู่ข้างกันเมื่อกี้ก็แบบว่าเหมือนจะตายแล้วว่าทุกคน คือต้นเนี้ยเป็นต้นที่พี่ที่เอ่อชัยภูมิให้มานะคะ แล้วเขาบอกว่าให้เก็บไว้ดีๆเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมันดำ มันดำกว่าเพื่อนๆเลยนะคะ ตอนเนี้ยแบบไม่ไหวอะสภาพ อย่างอีลูสมูต้นเนี่ยค่ะทุกคน มันแบบว่าเหี่ยวๆไปเลยนะ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยยังยังแบบเห็นเหลืองๆอยู่เลยใช่ไหม คือก่อนหน้านี้เหี่ยวมากนะคะ อย่างเนี้ยทุกคนคือก่อนหน้าเนี้ยก็แบบว่าซีดเซียวไปเลยนะ นี่เริ่มโอเคขึ้นแล้วนะคะ เริ่มเต่งๆขึ้นมาแล้ว คือด้วยความที่เขาไม่สมบูรณ์นะคะ เห็นยอดไหม มันรากก็ยังเดินไม่ดีนะคะ แล้วพอไปอยู่แบบแดดจัดๆอะทุกคน มันเลยกลายเป็นว่ามันเหลืองมันเหี่ยวมันแบบว่ามันไม่น่าจะกลับมาได้แล้วแหละต้นเนี้ย แต่แบบว่าต้องดูลุ้นต่อว่าอนาคตอะมันจะแบบไล่ลงไปไหมนะคะ เพราะว่ามัน <laughs> มันมันมันเหมือนช้ำในอะทุกคน แล้วคือเฟิร์นก็ไม่ไม่กล้าปาดด้วยนะ เพราะว่ามันสภาพมันแบบยับไปหน่อยไงคะ ก็เดี๋ยวเลี้ยงเขาไปก่อนละกันเนาะ ต้นเนี้ยด้วยความที่อ้วนมากเต่งมากนะคะ แล้วส่วนเขียวๆอะมันโดนแดดเยอะก็เลยเผาไปเลยนะคะ ดูดีเหลืองเลย อันนี้ก็คือไม่น่าจะกลับมาได้แล้วนะคะ อันนี้เฟิร์นทิ้งไว้ประมาณสิบวันแล้วนะคะ ก็สงสัยต้องรอไล่ลงอย่างเดียวนะคะ แต่คือเขาก็ไม่ได้ตายนะ แค่แบบว่าผิวเขาเปลี่ยนสีไปนะคะ ต้นนี้ก็คืออาการหนัก เพราะว่า <laughs> มันแบบมันยังไม่ มันเพิ่งเปลี่ยนกระถางได้ไม่นาน แล้วมันแบบ อ่า ดูดิ หน่อ หน่อเหลืองไปเลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องทำยังไง เพิ่งกำลังคิดว่าจะดึงออกดีไหมนะคะ อืม เสียดายน้องน่ารักด้วยนะ ส่วนต้นนี้ก็โดนแดดลมเลียไปเหมือนกันนะคะ เหลืองๆที่เห็นเหี่ยวๆนี่เป็นดอกเก่าๆนะคะ น่าจะมีฝักอยู่ด้วยนะ เนี่ย ตัวนี้ก็เหี่ยวนิดนึงนะ ไม่มากเท่าไหร่ ที่เห็นบวมๆนี่คือเพิ่งรดน้ำนะคะ มันก็จะอ้วนๆหน่อย แต่ต้นนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่ ยังพอแบบ เออ เปลี่ยนมุมก็สวยขึ้นมาได้นะ อันนี้ขนแกะมอนค่ะทุกคน เป็นแกะมอนแล้วก็คลิปด้วย หายากมากเลยค่ะ อันนี้เฟิร์นก็เลี้ยงขุดมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วตอนเล็กๆอะ โตมาสวยมากเลยทุกคน เนี่ยนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบอ้วนๆอย่างนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือโดนเหมือนกัน โดนแดดเลียไปเหมือนกัน เหลืองๆ อันนี้ด้วย อันนี้ก็อาการหนัก น่าจะต้องรอไล่ลงแล้วล่ะ คือก็ไม่ได้ตายนะ เนี่ยประมาณสิบกว่าวันแล้วนะคะ เขาก็จะอยู่สภาพนี้เนาะ อันนี้เฟิร์นเพิ่งรดน้ำไปนะ มันก็เลยจะแบบบวมๆเต่งๆหน่อยนะคะ ต้นนี้ก็อาการหนักเหมือนกัน คือแบบ สภาพ คือแบบช่วงนี้เลี้ยงเลี้ยงไม้ไม่สวยเลย พวกขนแกะ เนี่ยทุกคนช่วงนี้คือแบบด้วยความที่โรงเนี้ยแดดมันไม่พอ มันก็จะแบบมันอย่างเงี้ย มันจะดูแบบไม่ค่อยสวยไม่ค่อยแน่นเลยอะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าโรงเรือนมันเต็มนะคะ เฟิร์นก็ลองคิดว่าอาจจะย้ายไปอีกส่วนหนึ่ง เนี่ยทุกคนคือช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยสวยเลยนะ แกะของเฟิร์นเฟิร์นก็เลยไม่ได้เอามาอวดนะคะ ไว้เดี๋ยวรอขุนให้เข้าที่เข้าทางเดี๋ยวเฟิร์นจะพามาอวดแน่นอนเนาะ ช่วงนั้นเป็นช่วงสิ้นปีพอดีนะคะ เฟิร์นก็เอาสแลนออกใช่ไหม แล้วโรงนั้นก็คือจะเป็นโรงแค่โรงพลาสติกใสล้วนๆเลย แล้วก็โดนแดดทั้งวัน แต่ก็จะมีพวกร่มไม้ชายคามาบังให้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคือเฟิร์นกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ประมาณ สี่ห้า วัน กลับมาอีกทีทุกคนแบบไม่อะ คือแต่ละต้นนะแบบเหี่ยวโทรมเฉามากๆเลยนะคะ ทั้งที่คือก่อนไปก่อนไปก็รดน้ำแล้วนะคะ อาจจะแบบว่ามันหลายวันเกินไป แต่ละต้นนะเหี่ยวเฉามากเลยนะ โชคดีที่คือแต่ละต้นยังกลับมาได้หลังจากรดน้ำนะคะ อันนี้เฟิร์นก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ แต่ก็มีบางต้นเหมือนกันที่มันแบบมันกลับมาไม่ได้ อ้าวนั่นงานงอกแล้ว ตัวอะไรมากัดกินคะเนี่ย ดูดิมันกินหมดทั้งหัวเลยนะทุกคน คือตอนแรกหัวมันจะเล็กกว่านี้หน่อยนะคะ มีเต็มนี่เลยนะ เนี่ยใส่กระถางใหญ่มากเลยหัวหายหมดเลยอะ ตลอดเลยอะน่าจะเป็นพวกหนูหรือไม่ก็กระรอกกระแตอะไรแบบนี้นะคะ เสียวแบบว่ากอข้างๆจะโดนไปด้วยเลยอะ วันนี้เฟิร์นก็จะพาทุกคนนะคะ มาทำป้ายราคากันนะคะ คือความจริงอะทุกคนเฟิร์นทำป้ายราคาไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าเนี่ยเฟิร์นเอาสีอันนี้เขียนซื้อมานะคะ ยกโหล ปรากฏว่าโดนน้ำสาดปุ๊บรดน้ำปุ๊บ ข้อความที่เขียนไว้หายหมดเลยนะคะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็คือเขียนแล้วเหมือนกันนะคะ หายหมดเลย น่าจะเกิดจากปากกามันไม่กันน้ำนะคะ วันนี้ก็เลยซื้อแท่งใหม่มาแล้ว เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาทำราคาต้นไม้กันด้วยนะคะ ตามไปเลยค่ะ โอ้ลืมบอกว่าใครสนใจตัวไหนนะคะ ก็สามารถแคปรูปแล้วส่งให้ในแชท inbox หรือว่า ไอ จี ก็ได้นะคะ มันมีสองหัว เมจิกมันมีสองหัว เราจะใช้หัวใหญ่เขียนนะคะ อันนี้ป้ายแท็กเฟิร์นซื้อมาจากสมบัติบุรี ซื้อยกแพ็คมาน่าจะตกเอ่อมันโหลละร้อยยี่สิบมั้ง ก็ประมาณอันละสิบบาทหรอ อันนี้เป็นโซนนกฮูกนะน้องเหล่านี้นะคะทุกคน เราก็จะเขียนราคาไว้ให้แบบรวมๆ คือมันราคามันก็ต้องแล้วแต่ไซส์อีกนะคะ คือเอาจริงๆช่วงนี้ราคาต้นไม้มันลงมาเยอะนะคะ พอสมควรแล้วนะ ใครอยากได้อยากเก็บก็รีบเก็บกันนะคะ เราก็จะเขียนชื่อ คือเวลาเฟิร์นอยากให้ตัวหนังสือเฟิร์นน่ารักเฟิร์นจะเขียนจากเอ่อหลังขึ้นมาหน้านะคะเมมนกฮูกราคาเริ่มต้นที่ แปดสิบ ถึง สามร้อย บาท เราก็จะได้ป้ายราคาแบบนี้ปักลงไปได้เลย ส่วนที่อยู่ข้างหลังเฟิร์นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องแมมโบคาซาน่า ก็มีทั้งขนแกะขนแกะลูกผสมนะคะ หนามไม่มีหนามหนามบางๆก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ฟอร์มสวยๆก็ไปเยอะเหมือนกันนะ ก็จะเหลือแค่เริ่มต้นราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet.
ปรากฏว่าเขียนผิดนะคะทุกคน แมมโบคาซาน่า เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ อืม นี่นะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะปักไปแถวๆตรงกลางนี้เลยละกันนะคะ นี่ปักไว้เลยเชิบเรียบร้อย เนี่ยทุกคนตอนเย็นเฟิร์นจะชอบมามองมุมนี้นะ มันสวยมากเลยอะมันแบบว่าเนี่ยมันขาวๆโพลนๆอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วมีดอกเด้งๆขึ้นมาน่ารักมาก แล้วตอนมีแสงอาทิตย์เย็นๆมันจะสวยมากเลยนะคะทุกคน แต่คือตอนนี้แดดมันหุบไปแล้วนะคะ ไว้วันหลังเดี๋ยวเฟิร์นจะถ่ายรูปให้ดูใน ไอ จี แล้วกันเนาะ อันนี้โลบิเวียนะคะ ดอกบานไปวันนี้สีสวยมากเลย ไม่ทันได้ถ่ายรูปด้วยนะ ก็เป็นของใหม่ที่เพิ่งเอามานะคะ ก็เป็นแมมขนนกขาวไฮบริดขนนกขาวนะ แต่ขนสีน้ำตาล เป็นแบบว่าลูกผสมคามิเน่อะไรแบบเนี้ย ดอกชมพูด้วยนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย ตรงนี้เป็นแมมดูไวค่ะทุกคน เฟิร์นเพิ่งพาน้องเขาเปลี่ยนกระถาง
Come and fly away with me. Come
เนี่ยทุกคนดูสิสภาพ
Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away with me.
เนี่ยค่ะเพื่อนๆโลโฟเฟิร์นก็ประสบปัญหาตัวแตกนะคะ เพราะว่าแบบย้ายที่ใหม่ย้ายโรงเรือนใหม่แล้วทีนี้เหมือนกับว่าแดดมันไม่พอนะคะ มันจะมีมุมเนี้ยที่แดดส่องไม่ค่อยถึงนะคะ ก็เหมือนกับว่าวันนั้นนะคนงานรดน้ำเยอะเกินไปด้วยนะคะ เนี่ยวันที่สามแล้วดินเพิ่งแบบเพิ่งเริ่มแห้งยังแห้งไม่หมดเลยอะ เออ มันก็เลยแบบเหมือนดินชื้นแล้วแดดไม่ถึง ระบายความชื้นในดินไม่ทันนะคะ ตัวก็เลยปริออกมาแบบนี้นะคะ อืม คือปกติเวลารดน้ำโลโฟนะ วันเดียวดินมันก็จะแบบเริ่มแห้งนะคะ น่าจะเป็นเพราะน้ำเยอะแล้วก็แดดไม่ถึงด้วยแหละนะ ตัวก็เลยปริออกมาแบบนี้ สงสารน้องมากทุกคน นี่คือแผลใหม่ทั้งนั้นเลยนะ ก็ปริมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมัน ก็ไว้อย่างเงี้ย มันก็ไม่น้องก็ไม่ได้เน่าไม่ได้ตายนะคะ แค่มันแบบมันจะไม่สวยเท่าเดิม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเริ่มปริจากแบบเล็กๆอย่างนี้ก่อนทุกคน แล้วถ้ามันแบบไม่ไหวมันก็จะแตกทั้งตุ้มเลย เหมือนระเบิดลงอะทุกคน เนี่ยทุกคนความใจสู้ ดูดิ ถึงตัวจะปริก็ยังอุตส่าห์บานให้เห็นดอกอะ อืมน้องน่ารักมาก น้องน่าสงสารด้วย อืมเนี่ยทุกคนมันเริ่มปลิแบบนี้เลยนะคะ ตอนที่มันเริ่มบางต้นก็จะปลิข้างๆก่อน แล้วดูต้นข้างหลังนี่ก็คือแบบอ้าแล้วนะคะ แล้วคือปลิเยอะมากเลยทุกคน เสียดายแล้วก็สงสารมากด้วย คือก็ทำอะไรกับเขาไม่ได้แล้วนะคะ ก็ปล่อยเขาปลิไปเนาะ อืม ก็เลี้ยงเขาไปอย่างเงี้ย อันนี้แผลนานแล้วนะ มันก็เลี้ยงยากเหมือนกันนะโลโฟจริงๆ แต่ว่าคือมันมันไม่ตายก็จริง แค่มันแบบว่ามันอาจจะปิ มันจะปิ มันจะแตกอะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นเพราะดินที่สวนของเฟิร์นไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่ด้วยนะคะ คิดว่าวันนั้นน่าจะน้ำหนักมากจริงๆนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยยกยังรู้สึกหนักอยู่เลยนะคะ หน้าดินก็ยังไม่แห้ง ก็เตือนทุกคนแล้วกันนะ ใครเลี้ยงโลโฟก็ระวังนะคะ เรื่องน้ำ เรื่องแดด แดดถึงไหม น้ำเยอะไปไหมอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือเฟิร์นย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ย้ายที่วาง เพราะว่าตรงนั้นนะแดดไม่ถึง พอย้ายมาตรงนี้ก็คือวันเดียวดินแห้งละ ดินแห้งละ เริ่มโอเคขึ้น ก็หวังว่าน้องจะรอดไปได้นะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าสมมติเพื่อนๆประสบปัญหาต้นไม้ไหม้แดดแบบของเฟิร์นนะ อันดับแรกที่จะเยียวยาเขาก็คือพาเขาเข้าร่มก่อนเลยนะคะ แล้วก็ รดน้ำให้เขานะคะ สมมติว่าเขายังแบบไม่ไหม้ไม่ burn ถึงขนาดว่าผิวเหลืองอะไรเงี้ย มันยังกลับมาได้อยู่นะคะทุกคน อย่างพวกยิมโนนี่จะกลับมาง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบผิวไม่ได้เสียไม่ได้ลงลึกนะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะทนต่อแดดอยู่แล้วเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเจอแดดแรงๆเขาก็จะเป็นผิวสีน้ำตาลใช่ไหม อาจจะแบบเหี่ยวๆพอเราจับแช่น้ำนะคะ ผ่านไปคืนหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มแบบตึงขึ้นสวยขึ้นละ ถ้าอย่างเป็นพวกแอสโตอะไรแบบนี้ถ้าเกิดผิวเสียไปแล้วนะก็คือแบบจะเสียไปเลยอะค่ะ ต้องรอไล่ลงนะคะ แดดนี้ก็คือสำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบเลี้ยงแดดร้อยอยู่นะคะ ช่วงนี้ต้องพึงระวังแล้วนะ เพราะว่าแดดเริ่มเปลี่ยนทิศนะคะ แดดแรงขึ้นแล้วใกล้หน้าร้อนเข้ามาทุกทีด้วยนะคะ แดดแรงทุกวันเลยค่ะ แล้วยิ่งช่วงหน้าร้อนเฟิร์นว่าจะแรงกว่านี้อีกทุกคนต้องระวังต้นไม้ของทุกคนให้ดีๆนะคะ ดีที่สุดคือหาสแลนให้เขาด้วย อย่าเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนะคะ เพื่อความสุนทรีของน้องๆนะคะ ทุกคนเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆบ้านเรานะคะนี่ก็แบบมืดค่ำแล้วนะคะใบเฟิร์นก็ยังทำราคาไม่เสร็จเลยนะทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นต้องไปทำราคาต่อนะคะพรุ่งนี้เฟิร์นก็จะเปิดสวนวันเสาร์ที่สวนเปิดใครว่างแวะมาเที่ยวได้นะคะ อยู่ที่ซอยวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีค่ะ ช่วงนี้มีงานวัดด้วยนะทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ งานวัดหลวงปู่เอี่ยมของกินเยอะมากเลยค่ะ